สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของบทสัมภาษณ์เฮดโค้ชทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซีย ก่อนเกมการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup 2020 สำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในรอบชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์อาเซียน 2020 โดยจะแข่งขัน 2 นัด ในวันที่ 29 ธันวาคม 2564 และวันที่ 1 มกราคม 2565 เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD และช่อง AIS Play เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทสัมภาษณ์เฮดโค้ชทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซีย ก่อนเกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup 2020 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาโน่เผย เราเตรียมตัวมาเพื่อเป็นแชมป์ ชิน แท ยังกล่าว เราไม่กลัวทีมไทย เฮดโค้ชทีมชาติอินโดนีเซีย ชิน แท ยังกล่าวว่า พวกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง บอลลูกกลมๆ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าผมต้องการที่จะเป็นแชมป์ แต่การชูถ้วยแชมป์นั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าคุณต้องการมัน แต่การเป็นแชมป์มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณทำอย่างดีที่สุดในทุกๆแมตช์ ในฐานะโค้ช ผมเคยคว้าแชมป์มาแล้ว 20 ถ้วย และจากประสบการณ์ตรงนี้ ผมต้องการที่จะปลูกฝังความคิดที่แข็งแกร่งให้กับผู้เล่น และพยายามที่จะเป็นแชมป์ เพราะว่าความคิดจะเป็นตัวบ่งบอกเกี่ยวกับคนคนนั้น พวกเรารู้ว่า พวกเราล้มเหลวมา 5 ครั้งแล้ว แต่พวกเราก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไร พวกเราแค่รู้ว่าพวกเรามีโอกาสที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน และการเป็นแชมป์นั้น มันไม่ได้มาจากคำพูด แต่มันมาจากการทุ่มเทอย่างเต็มที่ก็เท่านั้น พวกเราจำเป็นต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และบางคนอาจจะคิดว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าพวกเรา แต่ผมไม่กลัว บอลลูกกลมๆ ถ้าพวกเราเชื่อว่า พวกเราจะกลับบ้านพร้อมกับถ้วยแชมป์ก็ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ด้านอเล็กซานเดร โพลกิ้ง เฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวว่า พวกเราเตรียมการมาเพื่อที่จะเป็นแชมป์ น่าเสียดายสำหรับฉัตรชัย ที่จะไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการ AFC Champions League และมันช่างเป็นข่าวที่น่าเศร้าสำหรับพวกเรา ส่วนธีราทรคือหนึ่งในผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดของพวกเรา และเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่พวกเราก็ยังคงมีผู้เล่นที่มีคุณภาพ ซึ่งกำลังรอโอกาสของพวกเขาอยู่ พวกเราเตรียมความพร้อมมาเพื่อ 180 นาทีนี้ และพวกเราต้องเตรียมความพร้อมในทุกๆสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น แน่นอนว่าพวกเรารู้ดีเกี่ยวกับสถิติของอินโดนีเซีย แต่พวกเราก็ยังคงต้องการที่จะคว้าอีกหนึ่งถ้วยแชมป์ให้กับประเทศไทย และพวกเราก็เตรียมการมาเพื่อสิ่งนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์เฮดโค้ชทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซีย ก่อนเกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup 2020 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญ comment ต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจ comment ต์จากเพจ comment ต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ